สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมในตอนเย็นเย็น สิบหกนาฬิกา อ่าเลขวิ่งแม่เล็กก็มาแล้วแหละแต่ยังไม่ได้โทรถามนะฮะสงสัยจะวันสองวันนี่แหละนะฮะ วันนี้ก็จะเอาคลิปมาฝากกันนะครับ มีชื่อว่าเลขรหัสสามหกเก้านะฮะ แบ่งออกเป็นกลุ่มละห้าตัวนะสองกลุ่มนะมีเลขวิ่งอยู่กลุ่มละสองตัว นี่น้อยชุดนะ บางทีก็ชนปังปังบางทีก็แค่กลับเท่านั้นเองนะอ่ะไม่พูดมากนะ ชมในแผ่นกระดาษ ถึงจะชัดเจน พูดเฉยๆไม่เห็นภาพไม่ชัดเจนครับผมอาตามชมเลยนะ สตูดิโอของปู่เยี่ยมเนี่ยมันก็ อันนี้ไปอยู่กลางป่านะสตูดิโอแห่งนี้นะ เอาผ้าแสงสีมาห้อยอีลุงตุงนังให้มัน ประหลาดประหลาดไปอย่างนั้นเองนะ ข้าวเหลืองหมดเลยนะเหลืองทั้งฟางเหลืองทั้งข้าวคงจะแห้งลงไปซะ ครึ่งหนึ่งแล้วแหละนะถ้ากรอบไปกว่านี้ก็ แข็งหักนะ เกี่ยวอ่อนๆเนี่ยไปตากแดดแล้วก็นุ่มนะใช้ได้เลยนะครับผม อ่ามาฟังคำเตือนกันก่อนนะก่อนที่จะ ไปชมคลิปนะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะอ้าว ตามชมนะคลิป เดี๋ยวจะทวนให้สักสองคลิป นะง่าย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  เดินรหัสสามหกเก้าใครเดินไม่เป็นก็ดูนะเดินง่ายๆใช้หลักหน่วยตรงนี้มาเดินนะ เราเขียนเลขวิ่งเราไปก่อนนะหกเจ็ดแปดวิ่งวิ่งที่ เอาสีแดงมาเขียนนะ วันนี้วิ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะ ดูซิว่าเลขวิ่งจะติดไหมเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็นอกจากเลขวิ่งติดเข้าคู่จะติดไหมนะดูรหัสสามหกเก้าดูนะฮะ อ่าเขียนหกเก้าสอง ห้าแปด ขีดเส้นปรืดนะนี่ฝั่งนี้ได้แล้วอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ต่อเลย หกเก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สาม นั่นได้แล้วนะ ก็ไม่ชัดเดี๋ยวเอามันชัดๆซะหน่อยนะ หนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์สามนี่อย่าเอาชัดขนาดนี้นะ อ่าเสร็จแล้วเรามาดูว่าเลขวิ่งของเรานะมันอยู่ตำแหน่งไหนเก้าศูนย์หนึ่งอยู่ตำแหน่งไหน mark นะอยู่ตำแหน่งนี้นะเก้า ศูนย์ตำแหน่งนี้ หนึ่งตำแหน่งนี้ อ่ะเราคัดตัววิ่งออกมานะก็คือหนึ่งกับศูนย์นั่นเองนะฝั่งนี้ สี่กับเจ็ดกับสามนี่แทบจะไม่พูดถึงมันละ หนึ่งกับศูนย์นะเป็นตัววิ่ง ฝั่งนี้นะฮะ อ่าถ้าหนึ่งกับศูนย์ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นตัวอะไรนะ เลข ฝั่งนี้จะมาอยู่ในตำแหน่งสองตัวนี้นะคือห้ากับแปด อ่าเราก็เขียนลงมาเสียนะ อ่ามีเส้นกั้นอยู่แล้วนะดูนะห้ากับแปดนะ ห้ากับแปด ตรงนี้ก็เป็นเลขวิ่งเหมือนกันนะจับใส่กันนะครับผม ห้าหนึ่งอ่าจับให้ชมนะ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ แปดหนึ่งแปดศูนย์นะแค่สี่ตัวนะ อ่าผลออก เก้าห้าหนึ่งนะติดมุมนี้นะ ทวนให้ทำไมต้องทวนนะเพราะว่า เรารอดูจังหวะว่า เวลา พม่าเข้าตีนะยกมาด่านเจดีย์สามองค์เหมือนเดิมนะ อ่ามาดูเก้าห้าหนึ่งงวดนี้มันจะไปที่ตัวไหนนะ หนึ่งเราก็ยกมาเลยหนึ่งนะ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม อ่ามาแล้วมาแล้วอ่า ฝั่งโน้นใช้สีแดงเขียนนะหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม หกเก้าสอง ห้าแปด อ่าได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้วิ่งที่ตัวไหนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะวิ่งสี่ห้าหก อ่าเรามาดูว่าตำแหน่งสี่ห้าหกอยู่ตรงไหนมาร์กดูนะ ตำแหน่งสี่ตรงนี้เห็นแล้วนี่เห็นไหมสี่ ห้าหกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะ อ่าดึงลงมาไว้รอนะ หกกับห้าดึงไว้เก้าสองแปด ตัวนี้ละออกเลยนะแทบจะ แทบจะไม่กล่าวถึงกันเลยล่ะ อ้าวถ้าเป็นก็เป็นหลักร้อยนะ เก้าสองแปดนะมุมนี้เราก็ ตัวที่จะมานะ สองตัวสองตัวสุดท้ายนี่ นี่นะ ลงสีให้ชัดๆเป็นไรนะ ลงสีให้ชมนะอ่ากลุ่มนี้มานะตรงนี้มา อ่าศูนย์สามนะ อ่าแล้ว ฝั่งนี้ศูนย์สามนะครับผม เขียนลงมาเลยศูนย์สามศูนย์สาม จับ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 มา ศูนย์หกศูนย์ห้า สามหกสามห้า แค่สี่ตัวนะรอผลออกนะครับผม ติดมาไม่ยอมหนีนะ ศูนย์หกนี่กับสามห้าไม่ยอมหนีนะ อ่ะแค่สี่ตัวเอาหมดไม่ดีเหรอ เอาหมดก็ตามใจแต่จะ มาร์คให้แค่สองตัวนะเด่นนะ ชุดไหนก็เด่นชุดนี้นะ เดี๋ยว เราก็จะมาตามดูว่า ศูนย์หกสามห้าจะมาไหมนะจับ ศูนย์ หกศูนย์ห้าสามหกสามห้านี่ ตัวนี้กับตัวนี้นะศูนย์ห้าก็แรงเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้จะแรงกว่า สามตัวไม่จับให้นะ งวดศูนย์สองมันเข้าไหมทำให้ดูหน่อยได้นะ สองศูนย์สองมันเข้าไหมนะดูดูสองศูนย์สองนะ เจ็ดสองเจ็ด สองศูนย์สองนี่ก็เอาสองนี่แหละมาเขียนนะ สองห้าแปดหนึ่งสี่ ขีด เจ็ดศูนย์สามหกเก้านั่น ตัววิ่งวิ่งตัวไหน สองสามสี่กับห้าหกเจ็ดนะตัววิ่งมัน จับหกกับเจ็ดลงมานี่เจ็ดเอามาตรงนี้ หกเอาลงมาตรงนี้เก้าละไว้ ตัวที่จะมาอยู่มุมนี้นี่หนึ่งกับสี่นี่จะมานะฮะ มาให้พร้อม อันนี้ทวนนะนี่นะ ด่านเจดีย์สามองค์นี่ยกมาเลยนะมาตั้งทับรับมาเลยนะ หนึ่งกับสี่ข้างละสองตัวไหมนะ จับลองดู หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก สี่เจ็ดสี่หกนะผล ออกสี่หก อ่าหมดเวลาหรือยัง สี่หก ทำเหมือนเดิมแหละสี่หกนะฮะเก้าสองห้าแปด ต่อไปก็หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามนะฮะฝั่งนี้จับมาห้ากับแปดอันนี้หนึ่งกับศูนย์นี่หนึ่งศูนย์ เป็นตัววิ่งมันนะ เข้าคู่กันก็เข้าห้าหนึ่งนี่เห็นไหม ห้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าศูนย์แปดศูนย์สี่ตัวแล้วไม่มากอ่าตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้าแปดนะ ฝั่งนี้ก็ศูนย์สามฝั่งนี้ก็หกห้า ศูนย์หกศูนย์ห้าสามหกสามห้าก็ได้สี่ตัวเหมือนเดิมนะฮะ เราก็มาดูว่า สี่ตัวที่เราได้เนี่ยจะมาตามนัดหรือไม่นะฮะ มาไหมมาไหม ใครว่ามายกมือขึ้น ใครว่าไม่มายกมือขึ้นอ้าว มันจะมาตัวไหนก็ได้นะครับตัวเลขไม่สำคัญว่า จะอยู่หรือจะไปนะแต่ว่า มันมาได้ทั้งนั้นนะฮะ เราเรียกได้ว่าประมาทมันไม่ได้นะฮะ อ่ะหมดเวลาพอดีนะฮะ มาชมข้าวเหลืองกันต่อนะ มาลุ้นกันว่าจะได้กี่สอบปีนี้ ข้าวดีนะปีนี้ แต่ต้องรอดูว่า ผลออกมาแล้วจะอร่อยไหมนะฮะ ทุกปีมัน ข้าวอร่อยทุกปีแหละครับ กินเข้าไปก็อิ่ม ไม่ได้กินหนึ่งวันเลยว่าหิวนะ แต่ถ้ามีกินก็ดีนะฮะ ข้าว ข้าวข้าวข้าว บะหมี่ฮ่าบะหมี่ ภาษาจีนภาษาจีนแปลว่าข้าวนะมีนี่มีนี่ข้าว ภาษาจีนนะคำว่าบะหมี่เนี่ยเส้นหมี่มันทำมาจากข้าวนั่นเองนะ อ๋อภาษาจีนนี่ไปซะอย่างนั้น อ่ะอำลาพาจากนะครับผม แดดได้องศาแล้วก็แก่ลงทุกวันทุกวันแหละข้าวนะไม่ยอมหยุด รอรถมาสีอย่างเดียวครับอีก ไม่กี่วันก็มาแล้วนะ เอาเครื่องจักรมาเดินอย่างเดียว สองชั่วโมงก็เสร็จครับผม อำลาพาจากเท่านี้นะไปแล้วไปแล้วไปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมด้วยนะครับสวัสดีครับผม